สวัสดีค่ะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งานระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ ระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ หมายความว่าการรับส่งและเก็บรักษาข้อมูลข่าวสารหรือหนังสือผ่านระบบสื่อสารด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยรวมถึงการรับส่งโดยใช้ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ของส่วนราชการหรือที่ส่วนราชการจัดให้แก่เจ้าหน้าที่ และระบบสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นใดตามที่หัวหน้าส่วนราชการกำหนดด้วย เริ่มต้นด้วยการติดตั้งระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ กดที่ปุ่ม Help ดาวน์โหลดไฟล์ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงและติดตั้งเพื่อใช้งาน หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วให้ทำการรีสตาร์ทเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อเริ่มการใช้งานได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องการลงรับหนังสือ เข้ารหัสผ่านที่ได้รับ กดปุ่มรอรับ จะเห็นเรื่องหนังสือที่มีเครื่องหมาย E กดเปิดหนังสือ สัญลักษณ์ E แสดงหมายถึงหนังสือที่เป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ไม่ส่งฉบับจริง กดปุ่มในกรอบสีแดง กดปุ่มตกลง เลขลงรับหนังสือจะแสดงขึ้นในระบบ หลังจากนั้นกดปิดหน้าจอ กดปุ่มในกรอบสีแดง พิมพ์คำสั่งการหรือคำเสนอในช่องว่าง เสร็จแล้วกดปุ่มเสนอสั่งการจะเป็นอันสิ้นสุดในการลงรับหนังสือ ต่อไปจะเป็นการลงนามในหนังสือภายในหน่วยงาน เริ่มต้นด้วยการกดปุ่มรอสั่งการ จะแสดงหนังสือที่รอสั่งการ กดเปิดหนังสือ กดดูไฟล์ตัวอย่าง หนังสือจะแสดงขึ้นมาเป็นไฟล์เอกสาร กดปุ่มในกรอบสีแดง พิมพ์คำสั่งการในช่องว่างใส่รหัสผ่านและกดปุ่มตกลงเป็นอันเสร็จสิ้นในการลงนาม หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ธุรการ หนังสือจะไปอยู่ในค้างส่ง กดปุ่มค้างส่ง กดเปิดหนังสือ กดปุ่มความเคลื่อนไหวข้อมูลคำสั่งการคำเสนอการปฏิบัติ จะแสดงหนังสือที่ลงนามเรียบร้อยแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นการลงนามในหนังสือภายในหน่วยงาน ต่อไป เป็นการลงนามในหนังสือภายนอกหน่วยงาน กดปุ่มรอลงนาม กดเปิดหนังสือ กดดูไฟล์ ตัวอย่าง หนังสือจะแสดงขึ้นมา กดปุ่มในกรอบสีแดง เลือกออกเลขตามลำดับ กดปุ่มดำเนินการต่อ กดปิดหน้าจอ กดปุ่มในกรอบสีแดง ใส่รหัสผ่านในช่องว่าง กดปุ่มบันทึก กดปุ่มค้างส่ง กดเปิดหนังสือ กดดูไฟล์ลงนาม หนังสือจะแสดงขึ้นมามีเลขหนังสือวันเดือนปีและลงนามเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นธุรการจะทำการส่งหนังสือ กดเปิดหนังสือ กดปุ่มในกรอบสี่เหลี่ยม ดูรายชื่อหน่วยงานที่จะส่งหนังสือถึง กดปุ่มในกรอบสี่เหลี่ยม กดเลือกหน่วยงานที่ส่งหนังสือถึงและกดตกลง รายชื่อหน่วยงานที่เลือกจะแสดงในช่องว่าง กดปุ่มในกรอบสี่เหลี่ยมเพื่อส่งหนังสือเป็นอันเสร็จสิ้น ต่อไปเป็นการจองเลขหนังสือ เริ่มต้นด้วยการกดปุ่มจองเลขที่หนังสือ กดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่ม กดปุ่มในกรอบสี่เหลี่ยม เลือกทะเบียนส่ง ใส่จำนวนเรื่องในช่อง และกดบันทึกเป็นอันเสร็จสิ้น ต่อไปเป็นการนำหนังสือเข้าแฟ้ม เริ่มต้นด้วยการกดปุ่มบันทึกข้อมูลแฟ้มหนังสือ กดปุ่มเพิ่มในกรอบสี่เหลี่ยม ใส่ชื่อแฟ้มในช่องว่าง เลือกแสดงแฟ้มในหน้าแรกของระบบและกดบันทึก ชื่อแฟ้มงานจะแสดงขึ้นมา กดปุ่มโฮมเพื่อไปหน้าแรกของระบบ ชื่อแฟ้มงานจะแสดงในหน้าแรกของระบบ การนำหนังสือเข้าแฟ้มงานเริ่มต้นด้วยการกดปุ่มค้างส่ง กดเปิดหนังสือ กดปุ่มนำเข้าแฟ้ม กดเลือกชื่อแฟ้มที่จะนำข้อมูลเข้า และกดปุ่มนำเข้าข้อมูลเป็นอันเสร็จสิ้น วิธีดูว่าหนังสือเข้ามาอยู่ในแฟ้มแล้ว โดยการกดปุ่ม Home กดเข้าแฟ้มงาน หนังสือเข้ามาอยู่ในแฟ้มงานเรียบร้อยแล้ว